บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอดเช่นเคย ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำรถเขาบอกว่ารถใช้งานขนาดใหญ่อ่าหลายคนคิดปั๊บต้องเป็น เอส ยู วี อย่างแน่นอน แล้วก็ เอส ยู วี คันนี้ที่เราจะมาแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโฉมที่ยังได้รับความนิยม แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่สูงกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี ขับ สอง ปี สองพันสิบสาม ซึ่งเจ้าคันนี้เขาบอกว่า ปกติ Fortuner ไม่ค่อยมีระบบนำทาง แต่เจ้าคันนี้เนี่ยเป็นตัวขับ สอง แต่มีระบบนำทางให้กับตัวรถ อ่าเรียกได้ว่าเป็น Fortuner โฉมแชมป์แต่ด้วยขนาดเครื่องยนต์ เรารู้กันอยู่แล้วว่า Fortuner ถ้าเป็นโฉมแชมป์เนี่ยเขาจะมีเครื่องยนต์ สอง ตัว ไม่ว่าจะเป็นตัว สองพันห้าร้อย กับตัว สามจุดศูนย์ ซึ่งเจ้าคันนี้เป็นตัวท็อปสุด สามจุดศูนย์ วี นี่โอ้โหเป็นไง แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่ารถคันนี้สีเดิมโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน ในส่วนของตำหนิตัวรถมีบ้างนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นนี่เนาะเขาบอกว่ารอยหินกระเทาะแบบนี้ ถ้าซื้อนะ จัดทำไฟแนนซ์ผ่าน เราทำสีให้ใหม่ หรือจะเป็นเขาบอกว่าในส่วนของรอยแยกของกันชนอย่างนี้ รถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะ ต้องบอกก่อนเพราะว่าอย่างเจ้าคันนี้ทำไมไม่เก็บงานเลย อย่างนี้ถ้าลูกค้าเห็น เราบอกได้ว่าเอ๊ะรถมันไม่ได้ชนมานะ แต่เราจะเก็บงานให้คุณใหม่ก่อนส่งมอบนั่นเอง เดี๋ยวมาดูในส่วนของความสวยของตัวรถหน้าแชมป์เนี่ยกระจังหน้าเขาจะมีตัวเป็นกระจังหน้าแบบนี้สีโครเมียมแบบนี้เลยนะ เป็นชั้นๆก็บ่งบอกถึงเจ้าโฉมแชมป์ ส่วนโฉมแชมป์เนี่ยก็ผลิตตั้งแต่ปีประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง ขึ้นมาเนี่ยเป็นโฉมแชมป์หมดแล้ว สุดท้ายที่ปี สองพันสิบห้า ในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบนี่เลย โปรเจคเตอร์นี่มาพร้อมกับ แอล อี ดี อ๋อขอโทษ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ตัวรถเนี่ยเขามีสเกิร์ตด้านหน้ามาให้ ด้านหลังมาให้เนาะก็เรียกได้ว่าสเกิร์ตเกือบรอบคันแหละ ไม่ว่าจะเป็นกุซุ้มล้อแบบนี้ ในส่วนของความสวยของตัวรถก็จะเป็นตัวยางที่ยังใหม่จริงๆของ Bridgestone นี้ยางตัวยางเนี่ยเรียกได้ว่า ยังใช้งานกันได้อีกยาวๆไปถึง สองถึงสาม ปีกันเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังไล่มาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าด้านในกันนี่ตัวรถเนาะถ้าเป็นโฉมแชมป์รุ่นใหม่เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องตัว วี เอ็น Turbo แล้วแบบนี้เลย นี่ในส่วนของเจ้าคันนี้เนี่ยเขามีกล้องหลัง หนึ่ง จุด เวลาถอยหลังนี่ไม่ต้องมาดูเซ็นเซอร์ละเพราะว่าตัวกล้องก็จะให้เราเห็นตัว ด้านหลังเขาเรียกว่าตัวเลนด้านหลังทำให้เวลาเราขับขี่หรือถอยก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องมานั่งระวังนะไม่ต้องมาดูว่าเซ็นเซอร์ทำงานหรือเปล่าอ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะ อย่างเจ้าคันนี้เขาก็จะมีความสวยโดดเด่น ตัวกุญแจเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็น Fortuner รุ่นแบบนี้นะครับรุ่นก่อนๆกุญแจยังเป็นกุญแจแบบธรรมดา ไม่เหมือนรุ่นใหม่ที่เป็นแบบ push start แต่ความสวยเป็นมิติเขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม
ด้านในนะครับรุ่นนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัวรถเป็นเบาะหนังสีครีมนะตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเป็นเบาะไฟฟ้าสามารถปรับได้แปดทิศทาง นี่เป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็แผงด้านข้างรุ่นนี้จะเป็นลายไม้สีดำนี่เป็นลายไม้สีดำเป็นความสวยเอกลักษณ์ของเขาถ้าบางคันเนี่ยถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นลายไม้เป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมเขาบอกว่าติดตัวนี้มาเป็นไฟส่องสว่างทาง ตอนที่เราจะขึ้นรถนะครับ มาเดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้เขามีจุดเด่น ตรงไหนกันอีกนอกจากตัวปีรถโฉมแชมป์แล้วก็ที่บอกเนาะมีระบบนำทางเจ้าคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าการใช้งานไม่เยอะเนาะรถปี สองพันสิบสาม ก็เฉลี่ย เก้า ปีนะครับแต่คันนี้ใช้งานอยู่ปัจจุบันแค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นโอ้เก้าปีก็เฉลี่ยปีละหมื่นโล ปีละหมื่นโลใช้งานน้อยมากๆเนาะโอ้โหอ่ะตัวอื่นนะครับมาพร้อมกับนี่เลยนะพวงมาลัย multifunction มี Adaptive Cruise Control นะครับก็สามารถตั้งขับขี่ได้แบบอัตโนมัติถุงลมนิรภัยตัวจอหน้ารถนี่นะครับก็รองรับในส่วนของ ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ที่บอกนะครับมีระบบนำทางให้อย่างนี้เลยนะก็คุณสามารถเซตได้ว่าต้องการจะเดินทางไปที่ไหนทำให้การขับขี่เนี่ยคล่องตัวในส่วนของ เอส ดี card ถ้าพื้นที่บางพื้นที่ไม่อัปเดตสามารถกลับไปที่ศูนย์ โตโยต้า เพื่อให้เขาอัปเดตตัวการ์ดให้เราได้ด้วยนะ นี่นะนี่เป็นแบบสามมิติก็ได้สองมิติก็ได้นี่แบบนี้เลยนะ ในส่วนของตัวแอร์นะครับรุ่นนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอลแบบนี้แล้วนะเป็นแอร์แบบดิจิตอลแบบนี้ให้เรียบร้อยเกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติหัวเกียร์ก็จะเป็นสีดำลายไม้เหมือนกันนะครับความสวยของตัวรถเรียกได้ว่ารถสวยจริงๆ แปดหมื่นเก้าพัน โลเบาะยังไม่ยับยังไม่ฉีกยังไม่ขาดอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ในส่วนที่นั่งแถวที่สองนะนี่เขาบอกเรามี cruise control แบบนี้เลยนี่ไม่ได้ไม่ได้กุขึ้นมาโอเค ที่นั่งแถวที่สองของเขาก็ ตัวเบาะใหม่ไม่มีรอยฉีกขาดแบบนี้เลยใส่ belt ต้องมีนะเพราะว่ากฎหมายใหม่เขาบอกว่าผู้นั่งแถวสองแถวสามต้องติด belt อย่างเจ้า Fortuner คันนี้ติดมาให้ครบแล้ว นะครับแล้วก็ตัวแอร์ช่องแอร์เขาจะมีส่วนในการแยกเนาะแยกตรงนี้ช่องแอร์แถวที่สองถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเขาแอร์ราวจะอยู่ด้านข้างนี่อยู่ด้านหน้านะครับ แบบนี้เลยโอ้โหนั่งสะดวกสบายแล้วก็เหมือนเดิมถ้ากรณีที่จะขึ้นที่นั่งแถวที่สามนะครับก็ต้องพับเบาะไป อ่ะยังไม่ได้พาชมด้านหลังกันสักนิดนึงนี่แล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังราคากันว่าเราขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับอ่ะ ที่นั่งแถวที่สามเบาะยังใหม่เขาเรียกว่าเจ้าของเดิมน่าจะหุ้มใหม่มาทั้งคันเลยนะครับแล้วก็อย่างเจ้า Fortuner เนี่ยเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆที่เบาะของเขาเวลาจะพับพับลงพับลงเสร็จปุ๊บยกขึ้นนะพับลงยกขึ้นแฝนด้านข้างนะแต่อันนี้ไม่ขี้เกียจปรับเอาตรงๆเลยหนักนะแต่รถใช้งานได้ปกติพับเบาะได้ มาฟังในส่วนของราคาขายกันดีกว่าว่าถ้าอยากจะได้เจ้า Fortuner เนาะตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสาม ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน คันนี้เนี่ย บอยรถบ้านตั้งขายอยู่เท่าไหร่นี่อย่างที่บอกว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่เป็นรถครอบครัวนะ การผ่อน เจ้าคันนี้เนี่ยจะผ่อนอยู่เพียงเดือนละ เขาบอกว่าคันนี้ผ่อนอยู่เพียงเดือนละหมื่นกว่าบาท หมื่นต้นแล้วกันคันนี้หมื่นต้นนะเท่านั้นเองก็สามารถครอบครองการเป็นเจ้าของเจ้า Fortuner โฉมแชมป์เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี ปี สิบสาม แล้วก็ถ้าคุณสนใจอยากซื้อเงินสดคันนี้เราขายอยู่เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือทำสินเชื่อเราก็มีส่วนลดให้แล้วก็ที่ เดือนนี้เรายังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนของบอยรถบ้านหรือจะเป็นฟรีค่าจัดโอนนี้ให้กับลูกค้าหลายๆท่านอ่ะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเจ้า Fortuner คันนี้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวครั้งต่อไปมีรุ่นไหนเอามาแนะนำพี่มอดจะมาแนะนำให้ชมกันใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ